ไซส์นี้หายากนะครับไซส์นี้ ไซส์หอยสาว อีกสองเดือนออกลูกกันรัวๆครับออกลูกกันเต็มๆเลย อีกแค่สองเดือนนะครับจากนี้ต่อไปอีกสองเดือนออกลูกพอออกลูกแล้ว อ่าข้อดีของเขาก็คือออกลูกยาวไปอีกสามปีสามปีสี่ปีนี่เต็มๆเลยท่านผู้ชม เนี่ยนะครับวันนี้เราแพ็คจัดส่งเนี่ยท่านใดทันทันเลยนะครับเพราะว่าหมดแล้วหมดเลยนะบอกให้ท่านผู้ชม หมดแล้วหมดเลยนะไซส์เนี้ย แล้วก็ต้องรอไปอีกนะครับรอไปอีกกราบขอบพระคุณนะครับหลายๆท่านที่สั่งมาอันนี้คือผมแพ็คส่งจริงๆนะ เนี่ยส่งทั่วประเทศจริงๆเราก็แพ็คแบบนี้ทุกวันส่งทุกวันแบบนี้ นะครับ หอยขมยักษ์รัตนะเนี่ย ก็เป็นหอยจากแม่น้ำโขงนะครับท่านผู้ชมชื่อจริงๆแล้วชื่อชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือเมโคงเกียนะครับในสกุลสกุลนั้นท่านผู้ชมครับตัวนี้สามารถที่จะมาเลี้ยงเป็นสัตว์เศรษฐกิจได้ตอนนี้ทั่วประเทศไทย ใครๆเขาก็เลี้ยงกันนะครับหอยขมยักษ์รัตนะนี่เนื้อเยอะแล้วก็อร่อยมากนะครับท่านผู้ชมดู อันนี้คือตัวหอยสาวนะไม่ใช่หอยใหญ่เต็มที่ อันนี้หอยสาวครับหอยสาวหอยสาวอันนี้เป็นแม่พันธุ์ใหญ่โตเต็มที่เลยตัวนี้ก็ สำหรับที่จะคนลูกค้าที่ใจร้อนนะครับใจร้อนอยากอยากได้แบบที่ออกลูกเลยอ่าไซส์นี้เราก็มีนะครับไซส์นี้ออกลูกเลยมีเหมือนกัน